ช่วยเหลือทางสังคมได้เยอะเลย เพราะว่าคนที่มีความงามไม่ว่าจะเป็นงามนอกหรืองามข้างในเนี่ยจะมีโอกาสสูงอยู่แล้ว ซึ่งโอกาสเนี้ยค่ะ เราสามารถจะนำไปพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้อย่างดีแน่นอนค่ะ
สำหรับออยนะคะออยคิดว่าความงามช่วยเหลือสังคมได้ยังไงออยคิดว่าความงามจากข้างในมันช่วยเหลือสังคมได้แน่นอนค่ะ แค่เราคิดดีทำดีพูดดี แค่นี้มันก็ส่งผลให้คนรอบๆข้างเรา เป็นเหมือนเราแล้วขอบคุณค่ะ
I do agree with her because the beauty is not just outside but important thing in inside เพราะว่าความงามที่แท้จริงนะคะนั่นก็คือความงามที่อยู่ภายในค่ะ และความงามที่อยู่ภายในนี่แหละค่ะที่จะสามารถ create แล้วก็สร้างสรรค์สังคมที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
So for me, beauty is something that cannot be defined. It is something that you are born with, regardless regardless to your age, your outside, your appearance, your skin. It is something that you have to be comfortable with. And for me, beauty is something that is embedded in ourselves. And yes, I think so. <laughs> And yeah, it is something inside. And for me, I want everyone to say that you are not, uh, I mean, you are your own beauty standard. We are our own beauty standard, and no matter what you think, we are beautiful. Thank you.
Amazing.
<laughs>
So nice, girls. Thank you so much for your
Thank you, girls. And as you can tell, I'm sure you, that you can feel that they are beautiful, both internal and external. They are beautiful from within. สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกกันยังไงบ้างครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือดอกไม้จากน้องๆ เพราะว่าเมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วมีแบบ baby ตัวเล็กมารับ น่ารักมาก
ห้าขวบน้องอายุห้าขวบ
น้องๆน่ารักมาก น้องๆแบบยิ้มแย้มแล้วก็แบบร้องเพลงเพราะมากพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยแบบเป็นเด็กสมัยใหม่ที่แบบมีความแบบมีศักยภาพมาก
ใช่ใช่ก็คือโดน train มาอย่างดีค่ะ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต train มาอย่างดีมาก ต้องต้องให้แล้วเด็กๆน่ารักมาก
ๆขออนุญาตโชว์ดอกไม้ด้วย
เวลาเราเวลาเราพูดภาษาอังกฤษกับน้องค่ะแบบ What's your name คือเขาตอบได้หมดเลย ถามว่าอายุเท่าไหร่ก็ตอบได้ คือเหมือนแบบเป็นเด็กนักเรียนสองภาษาจริงๆอะค่ะ
เป็นเป็นเด็กที่เหมือนกล้าแสดงออกด้วยไม่ใช่แค่แบบมีความรู้อย่างเดียวเหมือนกล้าที่จะพูดไม่ไม่ไม่กลัวคนอย่างอย่างมิ้นตอนเด็กๆอะตอนเราจะเป็นคนที่กลัวคนแต่พอแบบมาเจอเด็กรุ่นใหม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีพลังอะใช่รู้สึกประทับใจมากๆแบบน้องๆน่ารักมากจริง
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ควีนรู้สึกได้คือน้องๆทุกคนมีความ innocent ด้วยที่เขายังอายุห้าขวบ และเวลาเราพูดอะไรหรือเราบอกว่าหนูได้ดอกอะไร เขาก็อยากยื่นให้เราดมว่านี่ดอกนี้นะทั้งๆที่ไม่รู้จักชื่อ แต่มันหอมอะพี่อะไรเงี้ยมันก็เป็นความมุมมอง innocent ที่แบบว่าดูแล้วน่าเอ็นดูน่าทะนุถนอมค่ะ น่ารัก น่ารักจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำกิจกรรมต่อกันด้วยนะฮะใช่ไหมทางที่ทางที่นี่เตรียมไว้อ่า
ขออนุญาตให้ดูน้ำกัญชันของทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตด้วยนะคะ มีแจก welcome drink เป็นน้ำอัญชันให้พวกเราทาน
อ่าฮะ This is a their welcome drink. It's butterfly pea and lime juice, right? Yeah.
Yes, right. Yeah, and it,
How does it taste?
it tastes great, better than it looks.
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองชิมจังเลยอ่ะ
ถ้าได้มาลองมาที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็มาลองชิม
อ่า อ่า
น้ำแล้วก็อาหารของเขาได้ขนมเบเกอรี่ที่นี่แบบขึ้นชื่อมาก
อ่า
ๆ เลยค่ะ เบเกอรี่บันทอฟฟี่เค้กเค้กฝอยทองขึ้นชื่อมาก
ใช่ทอฟฟี่เค้ก อร่อยมากจริงค่ะ
ๆ ค่ะ
จริงๆ ไม่ใช่แค่ทอฟฟี่เค้กเพราะว่าที่เขาที่เขาเคยส่งไปให้เราที่กองเนาะเขาจะแบบสนับสนุนเราเรื่องของอาหารกลางวันอาหารกลางวันก็อร่อยมาก ทุกเมนูก็คือร่างแตกกันไปหลายรอบแล้ว ขอบคุณมากๆจริงๆขี้โมเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันเป็นคนเห็นแก่กินไม่ได้ค่ะ
แพลวแย่งมินไปหลายกล่องแล้ว
แต่ก็ใช่แหละ
แต่ว่าเขาก็มาควบคู่กับน้ำผลไม้ตลอดเลยนะ
ใช่
ก็คือ balance out sugar high sugar กับ
ใช่
healthy choice
ใช่ต้องขอบคุณค่ะ
ทำให้มัน
ขอบคุณ
ขอบคุณทาง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่จัดเลี้ยงให้พวกเราอย่างดีตลอดเวลาดูแลพวกเรา
ใช่ อืม
ในกองประกวดตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวเจอกันนะครับตอนช่วงเวิร์กช็อปนะครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอปรบมือเสียงดังๆให้นางงามอีกครั้งได้ไหมคะ Miss Universe Thailand twenty twenty ค่ะ สวยงามมากกอไก่ล้านตัวแต่ละท่านยิ่งมองไกลๆเรายิ่งสวยนะคะ โอเคค่ะ Good morning Good morning Good Friday Good morning today นะคะ Good morning Managing Directors of the T P N Global Company Limited นะคะ and the host managers of Universe Thailand in the year twenty twenty and the all thirty contestants Miss Universe Thailand twenty twenty ค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับนะคะ
ขณะนี้
มหาวิทยาลัยขอต้อนรับ
พิธีกรก็กล่าวต้อนรับผู้บริหารของที
เหล่านางงามนะคะสาวสวยมากทั้งสามสิบ
พีเอ็น Global
ท่านเลยอาจารย์ตื่นเต้นปกติสอนในห้องเรียนวันนี้มาอยู่กับเหล่านางงามทั้ง
และน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ
สามสิบ ท่านนะคะ สวยสวยมาก สวยกว่าในทีวี ยิ่งมองใกล้ๆ ยิ่งสวยนะคะ On behalf of Suan Dusit University, I would like to extend a very warm welcome to all of you, the thirty contestants Miss Universe Thailand in twenty twenty. We, our university, Suan Dusit University, appreciated you taking off your busy, I know, really busy schedules to visit us today. ทางเราก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะที่ที่ทุกท่านเหล่านางงามนะคะ เสียสละเวลามาเยี่ยมมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายภาพอยู่นะคะ ก็จะเป็นด้านนั้นนะคะที่กำลังถ่ายภาพอยู่จะเป็นหอมขจรฟาร์มนะคะ Innovative Farm Innovative Product Smart Farm Smart Products นะคะเป็น
And what you are seeing now is products from
brand new
Homkajon Farm.
brand new products ของ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเลยนะคะ
It is brand new product
ตั้งอยู่ที่
from the uh,
วิทยาเขตสุพรรณบุรีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ Smart Farm เป็น Green Farm ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดนะคะ
Suan Dusit University in Suphanburi Province campus. And everything there
ผลิตภัณฑ์ที่ที่เหล่านางงามอยู่ด้านหน้าเหล่านางงามนะคะ
is
เป็นจมูกแกนที่เรียกว่าเป็น
organic.
Green Product นะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์จากหอมขจรฟาร์มนะคะ มีนวัตกรรมเราผลิตเองนะคะ เป็น cosmetic นะคะ ที่เรามาในนำมาในวันนี้นะคะ จะเป็น cosmetic นะคะ ที่เกี่ยวกับ antibacterial นะคะ ทุกผลิตภัณฑ์ทุกองค์ประกอบที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของหอมขจรฟาร์มนะคะ เป็นออร์แกนิกหมด Smart Farm Smart Product นะคะ
And what the host are saying,
วัน นี้นะคะทางหอมขจร ฟาร์ม Antibacterial Products นะ
uh, the, what what's what the host is saying that um, all the ingredients
คะมีด้วยกันสี่ Product นะคะ Product แรกค่ะเป็น Antibacterial Aloe
that are used in these products
Hand Wash นะคะ
are all organic.
ทุกคนต้องโฮนะคะล้างมือเพื่อป้องกัน โควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะมี Antibacterial Aloe Shower Gel Aloe Hand Sanitizer Gel นะคะ
Antibacterial
แล้วก็มีขนาดพกพานะคะ
shower gel,
Aloe Hand Sanitizer Gel เช่นกันนะคะหอมขจร
hand sanitizer.
Product Smart Farm Innovative Farm และก็ Innovative Products by สวนดุสิต University ค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์จากหอมขจรฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเอ่อที่เป็นออร์แกนิกนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านรองอธิการบดีนะคะฝ่ายกิจการ ลูกค้า ค่ะ To start off to today program, I would like to please have Doctor Pornchanit Kaewnet นะคะ Vice President for International Affairs and Customer Relationship, to deliver the welcome address to all thirty contestants Miss Universe Thailand twenty twenty Doctor Pornchanit Kaewnet ค่ะ
ค่ะในนามของผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ วันนี้ดิฉันก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้การต้อนรับผู้บริหารของบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด